ลินอยากเล่นทรายลินไปเล่นทรายลูก
เออ เมนูสุดฮิต ลาบ ก่อนจะรีวิวก็ต้องมี เสบียงเห็นด้วย เมนูเมืองเมือง
ไปเลี้ยงกี่เคียงไหนหนึ่งแก้วอ่ะ หนึ่งแก้วไปไหน
เฮ้ยกะ
อ๋อลูกเสิร์ฟพ่อพ่อครับ
เอาน้ำลำไยมาพี่ก็รอ
อาน้ำลำไยมาตัว
เปียกถุงที่เงี้ยขึ้นมาตัวพี่มันถ่ายวิดีโออยู่
โอ้โหเรือรบมหาสมุทรหนึ่งลำเครื่องบินอีกหนึ่งลำ
เมนูนี้เมนูเมือง เวลาจะทำจะต้องมีน้ำลำไย
จินตนาการของเด็กนี่มาเลยที่สิ้นสุดเนาะสุดยอดเนาะ
ถ้ามันมีน้ำลำไย
เล่นไปเรื่อย
มันจะบัดลำ
เดี๋ยวถ้ามันเดือมันจะตนลงน้ำปล่อยมัน
ครับ เนี่ยได้พลัง โอ้โหเราอ่อนกรุงเทพอยู่บ้านได้ฮ้อนผมก็ไปห้าง
อ่า ขอน้ำลำไยสักแก้วก่อน
อย่างนั้นเสียท้องเนี้ยอยู่กับธรรมชาติเล่นเต็มที่อีทกินนอนเนาะ
อืม ดิม
อ่า
ดิมมาหาแม่ มาหาแม่ ใส่เข้ม
ของจริงไม่ได้โม้
หันก็ลง
ๆนิดหน่อย
หืม ถ้าคิดว่าหันพระเอง
โด เจ้าของปอป่าเวลาละย่อ ลาบลำลำ
อร่อยครับลาบลู่เหล้า เดี๋ยวขาด
บรรยากาศบ่อป่า บ่อป่าคาบใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ หรือใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วก็เดี๋ยวเนี้
เดี๋ยวก็ว่าทำกรรม
เดี๋ยวเราค่อยดูก่อนอันนี้
เอาในประเทศไทยก่อน
มันได้ยัง
ยังไม่ได้เปิดเป็นทางการเด้อ แต่ว่า เราจะมารีวิวไว้ก่อน ดีที่สุดคือเวลาไหนกับไหน
ประมาณบ่ายสองไปครับบ่ายสองเป็นต้นไป เจ้ามันชุดลุย
เอาไปยัง
ชุดบลอบเราแห้ว
ชุด เวลาเวลาดีที่สุดตรงช่วงเช้าดีกว่า
ช่วงเช้ากับเช้าเลย จะได้ไม่ร้อนอ่ะไปละถ่ายรูป
อ่าแล้ว
เนี่ยช่วง
ช่วงเย็นๆก็ประมาณนี้ประมาณ
บ่ายสองบ่ายสามเนี่ยเขาตึงมากินครับตีน้ำเล่นๆแล้วก็เพิ่งหาในกระจับเล่นเนี่ยนะครับเขาตึงมาดูด <laughs> ดูดมือ
เอาดูดูนะ ทุกคนดูนี่เรามีข่าว ไม่ใครเห็นหลุมตรงนี้ไหม
ระวังล้ม
เห็น
ระวังหลุมที่เรา <laughs> เปียกแน่นอน
มันมีน้ำด้วย ไปเล่นน้ำด้วย
ช็อตนี้ไม่พูด
ด้วย
ดูเอาเอง คุณชอบหรือไม่แล้วแต่คุณ
มาเล่นกันปะ
ดูดูความสวยงาม ฉากหลังฉากหลังฉากหลัง
เฮ้ยเพื่อนไปบังบังบังนี้ไปบังหน้าพอดีว่ะไอ้บังแอร์ไอ้บังบังเงาพอดีเพื่อน
ดูฉากหลังดูฉากหลัง
สายต้องถอยมาหน่อย โยนไปเลยครับ โยนไปไกลๆหน่อย
นะฮะ เป็นความสนุกอย่างหนึ่งของ สำหรับการท่องเที่ยวแบบครอบครัว แนะนำว่าคือหมายตอนนี้ยังแบบเปิดเป็นทางการแต่ว่าสักพักหนึ่งเรามันจะเปิดเป็นทางการ มีหลากหลายรุ่น ตอนนี้ก็คือรุ่นนี้คือรุ่นกี่ปี ประมาณกี่ปี
มาถึงปล่อยเมื่อเดือน
ไปถึงอะ
กันยาปีที่แล้ว
กันยาปีที่แล้วนี่ก็ประมาณ
ทีนี้สิงหากันยาตุลาปล่อยไล่ๆกันคือมันหมุนละหมุนวน
กันยา ประมาณสี่เดือนห้าเดือน ดูความสวยงาม มาช่วงเย็นตอนนี้ประมาณสามกี่โมงนี่ห้าโมง ถึงก็ ประมาณห้าโมงมาก็แดดร่มลมตก แสงสีกำลังสวยงาม ถ้ามากลางวันก็ฮ้อนไปหน่อย แต่ตอนนี้ยังมีบริการแค่กาแฟ
เหล้าเบียร์จะตามมา
เหล้าเบียร์จะตามมาทีหลังเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะกินเหล้ากินเบียร์กรุณานำมาเองก่อนช่วงนี้ น้ำแข็งตัวเด้อ ขอบอก
เดี๋ยวก่อนทำร้านให้แล้วกันนะ
ถ้าเปิดเป็นทางการเมื่อไรแล้วก็ไม่ต้องมีพนักงานมาเอาแต่ตัวมาอย่างเดียวแต่ตอนนี้ณเวลานี้เอาลูกเอาเมียมาแอวเตอะ ตึงแบบผิดหวัง แอวไปกับไกด์อดัมยินดีนำเสนอ